ฉันจะไม่ผิดหวังอีกใช่ไหม ชาญชราทดสอบความรู้สึก
รายการนี้เหมาะกับคนที่ชอบดูดวงเป็นชีวิตจิตใจ ไม่เหมาะกับคนโลกสวยและคนที่รับไม่ได้กับความจริงของไพ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับคำทำนาย
สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะเจอกับอะไรตาม keyword ที่ต้นคลิปได้เลยนะจ๊ะเนาะเนี่ยเลขเก้าเลขสี่ queen เอ่อ queen ดอกจิกเนาะก็คือฉันจะไม่ผิดหวังอีกใช่ไหมนะคะเออจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันนะคะเนาะใบแรกค่ะไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้จะมีคนเข้ามาหรือถ้ามีอยู่แล้ว คนคุยอยู่แล้ว มีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ได้คบหาดูใจกัน ได้มีโอกาสได้รู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกต่อกันเนาะแต่ไพ่ The World กับไพ่เจ็ดไม่เจ็ดถ้วยขึ้นมาไง เราเองนั่นแหละที่ยังมีกำแพงสำหรับตัวเราเองสำหรับเหมือนเรายังกังวลใจเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ยังคิดเยอะคิดมากอยู่ในถึงอนาคต ว่าเขารักเราจริงๆใช่ไหมมันเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบจริงๆใช่ไหมแล้วเราจะผิดหวังอีกครั้งหรือเปล่านะคะเนี่ยเพราะว่าอะไรไพ่สามเหรียญนะมีการพูดการคุยกันมีอะไรกันได้รู้จักอ่ะบางคนอาจจะรู้จักเพื่อนฝูงของอีกฝ่ายหนึ่งบางคนอาจจะได้พบเจอเอ่อไม่ว่าจะเป็นทางญาติพี่น้องก็ได้หรือว่าได้รู้จักคนที่เอ่อเหมือนวงกว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยของอีกฝ่ายหนึ่งแต่ว่ายังมีความกังวลคือกลัวเรื่องการเปิดตัวของตัวเองก็ได้เนาะยังไม่กล้าเปิดตัวมากนักยังไม่กล้าอะไรมากนักเพราะว่ากลัวว่าจะแบบสุดท้ายแล้วจะผิดหวังแล้วก็อับอายคนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าห้าถ้วยเนาะชาวราศีสิงห์เคยผิดหวังอะไรมาแล้วด้วยแต่หกไม้เท้าขึ้นมาหนึ่งไม้เท้าแล้ว Temperance ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะความรักไม่มีอะไรราบรื่นหรือว่าไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ตลอดเวลานะคะมีทั้งขึ้นมีลงเนี่ยมันไพ่ Temperance คือต้อง balance ความรักความรู้สึกให้มันคงอยู่ต่อไปให้มันเอ่อยังดีต่อไปนั่นเองนะคะเนาะหนึ่งไม้เท้าหกไม้เท้านะคะการเริ่มต้นในครั้งนี้ถ้าเราเปิดใจจริงๆเราไม่คิดมากขนาดนั้นก็จะสามารถทำให้เราได้เรียนรู้ได้พบรักใหม่ได้ศึกษาดูใจในเรื่องของความรักมากขึ้นและมีประสบการณ์มากขึ้นเป็นการเริ่มต้นที่ดีและหกไม้เท้ามีโอกาสได้คบกันยาวนานหรือมีโอกาสได้คบกันยั่งยืนแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะลองเปิดใจให้กับตัวเองบ้างนะคะเนาะเราจะได้ไม่ผิดหวังอีกหรือถ้ามันจะผิดหวังจริงๆเราอย่างน้อยๆเราก็มีประสบการณ์มีภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแล้วนะคะขอให้โชคดีนะคะขอให้สมหวังนะคะชาวราศีสิงห์คนโสดนะจ๊ะในเดือนมิถุนายนนี้กดติดตาม Subscribe แม่หมอด้วยนะคะเนาะแล้วมาเจอกันใหม่เดือนหน้าจ้า สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคนมีคู่มีแฟนความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เนาะเลขเจ็ดค่ะแน่นอนหมายถึงการเดินทางการติดต่อสื่อสารหรือไม่ก็การไปเที่ยวอะไรร่วมกันนะคะสิบหัวใจขึ้นมาเนาะโอ้โห ความรู้สึกเปี่ยมล้น มีทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนล้มเปลี่ยนเปี่ยมล้นนะคะ พูดไม่ชัดอีกแล้วสิบดอกจิกค่ะเนาะหมายถึงความทุกข์ความเศร้าใจที่ผ่านมาในอดีต มันยังถูกฝังกลบไว้ในจิตใต้สำนึกของความรู้สึกของความรักนะคะ มาดูกันในไพ่ยิปซีนะคะ ใบแรกค่ะไพ่ Strength เนาะแล้วก็ไพ่ The High Priestess ขึ้นมาแน่นอนละค่ะ บางคู่นะคะในเดือนของมิถุนายนนี้นะคะ ราศีสิงห์เนาะจะได้มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะเนี่ยเอาสองใบล่างขึ้นมาแม่หมอเปยไว้ก่อนเลยนะคะ แต่การเดินทางในครั้งนี้เนี่ยไพ่เก้าไม้เท้าโอ้โห เรามีความกังวลสับสนใจมากเลย เพราะว่าบอกไว้เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์บางคนเริ่มรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการไปต่อของความสัมพันธ์ค่ะ เออ เนี่ยดูสีขาวดำ รู้สึกยังไงดี ฉันจะเอายังไงดีความสัมพันธ์นี้ ฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเนาะ เออ เพราะว่าเนี่ย คิงไม้เท้านะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่คนดีนะ เขาเป็นคนดีแหละ เขามีหน้าที่การงานที่ดี เขาสนใจโฟกัสเรา ความรักเขาก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีแหละ แต่บางทีก็มีบ้างที่เขาอาจจะไปโฟกัสอย่างอื่น จนทำให้เกิดปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้เหมือนกับว่าเอ่อ ความรู้สึกที่เรามีให้กับเขามันเหมือนมันน้อยลงอ่ะ เออ แล้วมันรู้สึกไม่เท่าเดิมอ่ะ เราก็เลยเหมือนแบบว่า หรือฉันควรไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่จริงๆ ฉันควรปล่อยเขาไปให้เขาไปพบเจอคนที่ดีกว่าฉันหรือเปล่าเนี่ย พอไพ่ The Fool ขึ้นมาเนาะ หมายถึงการเป็นอิสระต่อกัน เด็กถือไม้เท้าหมายถึงการไปเริ่มต้นใหม่ ต่างคนต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่เจ็ดถ้วยไง มันอยู่ในความคิด มันอยู่ในการวิเคราะห์ มันยังไม่ได้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่มันชัดเจนแบบจริงจังขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเออมันมันยังดีอยู่อ่ะ มันยังไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงหรือว่าเรื่องอะไรที่เราจะทำให้มันตัดขาดกันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอ่ะ แต่มันเป็นเพียงแค่เพียงความรู้สึกในใจเฉย หรือพูดตรงๆเราอาจจะเริ่มเบื่อแฟนเราแล้วหรือเปล่านะคะ ชาวราศีสิงห์สำหรับคนมีคู่เนาะ เออ นะคะ เนาะ แล้วก็สามเหรียญเนี่ยอาจจะได้มีการพูดการคุยเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในบางคู่บางท่านจะต้องมีการเกิดการพูดคุยในระหว่างการเดินทางในครั้งนี้นะคะ ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์จะจบหรือจะไปต่อกันนั่นเองนะคะ แต่บางท่านบางคนไพ่แปดดาบขึ้นมา จะเลือกที่จะเก็บเป็นความลับไว้ก่อน ขอเก็บเงียบๆไว้ก่อนละกัน ไม่อยากปล่อยให้เขารู้ ไม่อยากทำร้ายเขาในช่วงเวลาที่มันมีความสุขอยู่แบบนี้นะคะ เนาะเหมือนเหมือนไปเที่ยวไปเที่ยวกันไปหาอะไรกินร่วมกัน แล้วเราจะมาแบบฆ่าเขาด้วยการสร้างเอ่อด้านลบๆให้เขารู้เขาเห็นเลยอย่างเงี้ยเราก็เอ่อรู้เขาเรียกอะไร เราเสียดายความรู้สึกของเขา เราสงสารเขานั่นเองนะคะเนาะก็ขอให้ทุกท่านใจเย็นๆไว้ก่อนนะ ถ้ารู้สึกอะไรอยู่ขอให้ไตร่ตรองให้ดี คิดทบทวนให้ดีก่อนนะคะ อย่าเอาเพียงอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าการตัดสินใจเพียงระยะเวลาสั้นๆ มาเป็นตัวกำหนด แต่ถามใจตัวเองให้ได้ว่าเราอยากไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนคนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ตัดสินใจได้อย่างชัดเจนนะคะ กด subscribe ติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่เดือนหน้าจ้า